เธอช้างโหลด อะไรเรื่องวะ โหลอะไร
โอ้โห โอ้รีไวล์เข้ามาไม่เสนอ
มันเป็นเธอหรือไม่
แป๊บนึง ขออนุญาตรีไวล์นะครับ
โอ้ ร้องเลย
เริ่ม
ร้องแล้ว ขาดสักที ไม่เล่นน้ำสงกรานต์ครับ
ไม่เล่นครับ
รีวายวะไอ้เหี้ย โอ้ยยังไม่ได้ยังไม่สวยเท่าไหร่อ๋อจะล่ม
แต่ขออีกรอบนึงไง
กูมองอะไรไม่รู้
พี่จะสู้กันทำไมครับ
โอ้มันเพิ่มได้มากกว่า100หัวใจด้วยเวยไอ้เหี้ย
โอ้โห